สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ MINI Cooper นะคะ คุณลูกค้ามาเพิ่มในส่วนของชุดจอ Android แคนเซนตรงรุ่นกับทางร้านเรานะคะ วันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นอ่าแรมแปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ทู เค นะคะ ความละเอียดหน้าจอ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ละเอียดมากๆนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดเฟรมตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ ชุดเฟรมถือว่าเข้ารูปนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ จะเป็นขนาดจอ เก้า นิ้วนะคะ ในส่วนของ multifunction เดิมบนพวงมาลัยนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ มาค่ะมา test ในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ วันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์นะคะ กล้องหลัง ทู in วัน นะคะ ตัวกล้องหลังนะคะอ่าเรามา test กันเลยนะคะ ในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ เราสามารถอ่าทำงานได้ทั้งสองระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวถอยหลังนะคะ ก็จะตัดเข้าเข้าให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเส้นนะคะก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญยังสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ด้วยนะคะ ถือว่าครบจบในตัวเดียวเลยนะคะโอเค ในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้านะคะ ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะอ่านี่กล้องบันทึกหน้านะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะและในส่วนของตัวจอนะคะ เราสามารถที่กดเลือกอ่ากดดูกล้องในตัวจอได้เลยนะคะ นี่นี่จะเป็นกล้องหน้านะคะ นี่จะเป็นกล้องหลังนะคะ สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ และที่สำคัญตัวตัวตัวกล้องรุ่นนี้นะคะ มีฟรีเมม สามสิบสองจิกนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ และในส่วนของตัวจอนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนสมาร์ทโฟนเลยนะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่า Disney Plus นะคะ Netflix นะคะ หรือรวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่นๆ เช่น Lazada Shopee นะคะ TikTok เราสามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยนะคะ โอเค เรามา test ในส่วนของการอ่านำทางนะคะ Fashion Island นะคะ ตัวจอนะคะสามารถแบ่งได้ สอง หน้าจอนะคะ นี่กดเข้ามาตรงนี้นะคะ กดไปที่ Map แล้วก็กดเข้ามาที่ YouTube นะคะ สามารถใช้งานร่วมกันทั้งสองจอแบบนี้ได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะปัดนะคะอ่าเลือกหน้าจอเดียวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวจอนะคะสามารถปรับ Equalizer ได้ด้วยนะคะอ่าสามารถปรับ Equalizer แล้วก็สามารถปรับจูนเสียงตามความชอบเราได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะคะ โดยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะคะ แล้วก็กดเข้ามาที่ CarLink นะคะ ส่วนตัวเสียงนะคะ สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ นี่จะมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ นี่ Surround นี่เยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับตามความชอบได้นะคะ ในส่วนของตัวงานติดตั้งนะคะ เป็นงานติดตั้งตรงรุ่นนะคะ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะคะ ระบบเดิมนะคะจะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าอัตราเฉลี่ยน้ำมันนะคะ หรือว่าความเร็วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ยังอยู่ปกตินะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัวงานไม่มีการตัดต่อสายไฟนะคะ โอเค วันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย